หลังจากนี้เรามีการแสดงเพื่อรอต้อนรับท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติทุกท่านที่เข้าร่วมงานในค่ำคืนนี้ค่ะ
การแสดงชุด ชื่อชุดการแสดงว่าการแสดงสืบสานศิลปะวัฒนธรรมนะครับ ประกอบไปด้วยนะครับเด็กหญิงฐานิดานะครับธรรมสิงห์นางสาวสศินัดดานะครับชัยกุลบัณฑิตเด็กหญิงวรัญญา ยาพานแก้วนะครับเด็กหญิงวันธิดาจินดาวงศ์นางสาวขวัญข้าวหงโสภานางสาว ณัฐมน
ดิฉันสงสารพิธีกรคู่มาก
สารพิธีกรตัวเล็กครับอ่าน
ใช้แว่นไหมคะ
นางสาวณัฐมนเจนประโคนนางสาว วัฒนพรบุญขาว นางสาวสิริกัญญาสุขเฉลิมนางสาว อริยา ทองมนนางสาว กุณนัดดา อาจนรา
นางสาววรันดา ศรีสัน คนที่สิบสามนางสาวสุจิตา มากวิไลถูกไหมคะและนางสาว
อ่านยากมากต้องสื่อ นะครับ
ต้องขออภัยนะคะ
นะครับฝึกซ้อมโดยอันนี้นะครับนางพัฒนานางมันธนาสารไทยนะครับนะครับเป็นอาจารย์ฝึกสอนนะครับแล้วก็เป็นผู้ที่ให้การสนับสนุนนะครับจากโรงเรียนขุขันธ์นะครับ
แล้วก็อำนวยการแสดงโดยดร วีรศักดิ์ จันทระนะคะผู้อำนวยการโรงเรียนขุขันธ์ค่ะถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือต้อนรับชุดการแสดงศิลปะวัฒนธรรมค่ะ
โอ้โอเนียงเอ้ย อายเพิ่งเคยได้พาใจเหงาผ่านมา มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงามตา เนียงโมกลีนา พูดจาภาษาขแม เอิงเอ่ยเนียงลอสนอเสียงซอคมคำรายรำงามแท้ โอเจิดเตยเจิด อายลงหักสาวขแม หัวใจอายแพ้ ตั้งแต่แรกพบสบตา พรึมโจพรึมพรึมสาวกันตรึมยุคใหม่ สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพากลั่นนอกติ้งต้องรำตักกะแตนตำข้าวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสราดอกดินถิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเนียงว่าบอกสลาม เจิดเจิด จัดเอ่ยเนียงสนม เสน่ห์เจ้าหอมดลใจให้อายใฝ่ฝัน กราบไหว้วอนขอพ่อสุริยาวรมัน ขอเนียงเจ้านั้นสรันบองพองสักคน หากบุญนำพา มีวาสนาคงได้หวนมาอีกหน จะสร้างทางฝันกลับมาเพื่อเจอหน้ามนเสียงซอครูเสียงกลองโทนยังคงมีมนต์บอกเคยสางสา พรึมโจพรึมพรึมสาวกันตรึมยุคใหม่สีสันแดนอีสานใต้หนุ่มบ้านไกลได้มาพบพากลันนอกติ้งต้องรำตักกะแตนตำข้าวในนา อ่อนแอนเอวบางน่ารักน่าชังดังอัปสรา ดอกดินถิ่นทุ่งกุลาอยากบอกเนียงว่าบองสรัน
ขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงจากโรงเรียนขุขันธ์นะครับ นะครับฝึกซ้อมโดยนะครับอาจารย์มันธนานะครับสารไทยนะครับแล้วก็อำนวยการ แสดงโดยนะครับดรวีรศักดิ์นะครับจันทรัตน์นะครับผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับ
ค่ะในโอกาสนี้ขอเรียนเชิญท่านสืบสวัสดิ์สืบสายพรหมนายกเทศมนตรีตำบลเมืองขุขันธ์ค่ะได้ให้เกียรติมอบรางวัลนะคะให้กับน้องๆที่ทำการแสดงในค่ำคืนนี้ค่ะ ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับชุดการแสดงสืบสานศิลปวัฒนธรรมจากโรงเรียนขุขันธ์ด้วยค่ะขอเรียนเชิญน้องๆนักแสดงด้านล่างเวทีเพื่อทำการถ่ายภาพร่วมกับท่านประธานในพิธีนะคะเดี๋ยวเดินลงด้านล่างเวทีนะคะขอเรียนเชิญ คุณครูมันธนาสารไทยด้วยนะคะเป็นผู้ควบคุม